หลักการปฏิบัติธรรม เกี่ยวกับการหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้แล้วทั้งหมด จะมีหลักปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรก เป็นหลักปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น จากรูปและเวทนาขันธ์ด้วยอารูปสมาบัติ อรูปสมาบัตินี้ แม้เป็นความว่างของสมาธิ แต่ก็เป็นสมาธิที่ไม่ธรรมดา เพราะมีธรรมเอกผุดขึ้นแล้ว ถึงเรียกว่าเป็นสมาธิระดับอรูปสมาบัติ การหลุดพ้นจากรูปและเวทนาขันธ์ในส่วนแรกนี้ เกี่ยวข้องกับการหลุดพ้นด้วยสมาธิโดยตรง ซึ่งเป็นส่วนของอนาคามิบุคคล ส่วนสอง การปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากนามกาย คือเวทนาสัญญาสังขารขันธ์ และอวิชชาด้วยอริยมรรค การปฏิบัติในส่วนที่สองนี้ เป็นการเจริญปัญญา จึงเน้นหนักไปในการเจริญสติเพียงอย่างเดียว เพราะชั้นอนาคามิบุคคลนั้น จิตตั้งมั่นอยู่กับสมาธิ ระดับอรูปสมาบัติอย่างสมบูรณ์แล้วในตัว จึงเจริญเพียงสติเท่านั้นเอง ส่วนที่เข้าใจกันว่า พระองค์สอนเรื่องการเจริญสติเพียงอย่างเดียว ส่วนเรื่องสมาธินั้นไม่ได้สอน จริงแล้วพระองค์สอนทั้งสมาธิและสติ แต่เราเข้าใจสลับส่วนกัน โดยไปเอาส่วนที่สองของการเจริญสติมาเป็นส่วนแรก เลยทำให้เข้าใจว่า พระองค์สอนแต่เรื่องการเจริญสติเพียงเท่านั้น ทั้งที่จริงแล้วพระองค์สอนทั้งสมาธิและสติควบคู่กัน ซึ่งมีการหลุดพ้นทั้งสองส่วนเป็นหลักตายตัวอยู่แล้ว ส่วนแรก จิตหลุดพ้นจากรูปและเวทนาขันธ์ ด้วยสมาธิระดับอรูปสมาบัติ ส่วนสอง จิตหลุดพ้นจากนามกายด้วยอริยมรรค ซึ่งเป็นผลมาจากการเจริญสติ